สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานซดน้ำแซ่บๆ นะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดต้มส้มไก่ใบมะขามอ่อน ซดน้ำโกรกๆ แซ่บๆ คล่องคอเลยนะครับพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวเฮามาเริ่มคั่วเครื่องแกงกันก่อนครับพี่น้อง คั่วพริกแห้งซะก่อนนะครับเนาะ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นนะครับ ใส่พริกแห้งเนาะพี่น้อง คั่วให้มันหอมๆ ซะก่อนนะครับ ให้มันติดไหม้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่อยากใส่พริกแห้งคือจั่งพ่อบ้านหุ่นหมีก็ใส่เป็นพริกสดนะครับ โขลกเลยก็ได้นะครับเนาะ สูตรไผสูตรมันนะพี่น้องนะครับ คั่วตุลไปตุลมาก็เริ่มไหม้ติดแน่ๆ จักหน่อยแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาเลยนะครับพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ไปแบ่งบางส่วนตำซะก่อนนะครับพี่น้อง บ่ได้ตำเบิดเนาะที่คั่วเมื่อกี้นะครับเนาะ ตำตุลไปตุลมา ตุลไปตุลมานะครับเนาะ พริกที่เฮาคั่วน่ะมันแหลกง่ายจักหน่อยนะครับพี่น้อง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้นะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิไปค้างหม้อต้มน้ำนะครับพี่น้อง ใส่น้ำไปประมาณขวดหนึ่งครับพี่น้อง หม้อน้อยๆ กระเจาะนะครับมื้อนี้เนาะ ในการแกงนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้ว บัดนี้ก็เปิดไฟนะครับพี่น้อง เปิดไฟให้แรงพอประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยนะครับ มะขามเปียกนะครับพี่น้อง ใส่ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ข่าตะไคร้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็หัวหอมแดงกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ใส่พริกที่เฮาโขลกไว้เมื่อกี้ลงไปครับพี่น้อง แล้วก็คนแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ให้พริกมันทั่วๆ หม้อนะครับ ดูสีน้ำนะพี่น้อง แดงอ่องตอง ตาแซ่บคักขนาดนะครับเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะครับ แล้วแต่มักไผมันนะพี่น้องเนาะ แล้วนะครับ น้ำเดือดๆ เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้จักคราวหนึ่งนะครับพี่น้อง จัก 4 นาที 5 นาที ให้น้ำสมุนไพรออกมาซะก่อน แล้วก็เอาไก่ใส่ลงไปจังซี่นะครับพี่น้องเนาะ ไก่ตัวหนึ่งใส่ทั้งเบิดเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ไก่บ้านๆ ต้มเปื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลนะครับ ระหว่างถ่าให้น้ำเดือดเอาฝาปิดไว้ซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ต้มไว้ประมาณจัก 15 นาทีแล้วนะครับ เบิ่งน้ำเดือด โอ้ย พี่น้อง เปิดฝาออกแล้ว โอ้ย น้ำลายไหลนะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงกันนะครับ การปรุงนั้นก็เริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำ ฝาสีแดงพี่น้อง ซดหยังกะแซ่บนะครับ ปรุงหยังกะแซ่บ บ่ผิดพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ได้นะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับ ก็ตามไปด้วยน้ำปลา ปลา ปลาครับพี่น้องนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะครับ ใส่หน่อยๆ เด้อพี่น้อง อย่าใส่หลายนะครับเนาะ อย่าบ่ต้องถึงเคิ่งทัพพีนะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาแดก น้ำปลา หรือซีอิ๊วขาวนะครับเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะครับ เพราะว่าเฮาใส่เกลือพร้อมนะพี่น้องนะครับเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันต่อพี่น้องบัดนี้นะครับ เอ้ย พากไปประมาณน้ำลายก็ไหลอีกแล้วพี่น้อง หิวข้าวนะครับเนาะ เอาปรุงแล้วๆ ก็ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปต่อพี่น้องบัดนี้นะครับ เป็นหยังต้องมาใส่ตอนจังหวะจังซี่นะ บางคนเพิ่นอาจสิใส่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีใส่ตอนที่ปรุงแล้วๆ นะครับ ไก่เปื่อยแล้วๆ เพราะว่า ย้านในส่วนของไอ้ตัวใบมะขามอ่อนเฮานั่นนะครับ มันแตกกระจายเกินไป มันสิบ่แซ่บนะครับเนาะ เอ้า บัดนี้เฮามาชิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติที่ปรุงไปนั้นเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง แซ่บแล้วนะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็เอาในส่วนของผักมาใส่ ผักก็สิมีผักชีหอม ต้นหอมนะครับเนาะ แล้วก็กดๆ คนๆ แหน่จักหน่อยให้มันจมน้ำนะพี่น้อง มันจั่งสิได้หอมๆ ไปทั่วหม้อนะครับเนาะ ใส่ตอนน้ำเดือดๆ จั่งซี้นะเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พริกที่เฮาคั่วไว้เมื่อสักครู่ที่เหลือไว้นะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปนะครับ ในส่วนของใบกะเพรานั้นผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นใบผักอีตู่ก็ได้นะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักหรือมาสะดวกผู้ใดมันนะครับ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีมักความหอมของใบกะเพราครับพี่น้อง ก็ได้ใส่ในส่วนของใบกะเพราแทนใบผักอีตู่นะครับเนาะ เอาเรียบร้อย บัดนี้เฮาก็ปิดไฟครับพี่น้องนะครับ แล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สินำไปเทใส่กระแปงครับพี่น้อง ตักไปซดน้ำกินแซ่บๆ นะครับเนาะ จั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิมาเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชม หรือสิพาไปเที่ยวทางใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่คลิปเที่ยวนี่อาจสิน้อยแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ